ให้โตเกียวเพิ่นลองไถเบิ่งเนาะ โอ้ คือสังเกตไกลให้ลูก
แดดออกแล้วพี่น้องบาดนี้ปอมารวยลูกแล่นไว้แท้โอ้
สบายดี
สบายดีพี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศ มื้อนี้น้องโตเกียวกาดีใจหลายเนาะพี่น้อง ที่ว่าเฮาได้รถไถนาใหม่มาเนาะมื้อนี้เฮาก็เลยสิพากันมารีวิวรถไถนาไทยเนาะที่ว่าเพิ่นอ่านำเข้าจากไทยแล้วมาขายอยู่ลาวพี่น้อง ก็คือรถไถคันนี้เลยเฮาว่า
แม่นแล้ว
เฮาก็สิมารีวิวว่ารถไถคันนี้ใช้ดีหรือบ่เนาะพี่น้อง
รับประกันคุณภาพหนึ่งปีเพิ่นว่าเนาะ
แม่นเพิ่น
แล้วก็ Made in Thailand
เพิ่นก็สิติดโลโก้ไทยแลนด์ใส่แล้วก็สิมีอันแบบว่า ตาแบบตาของไทยนะพี่น้องเนาะ
แถวเฮานี่ก็ฝนตกหลายเทื่อแล้วก็ดินอิ่มน้ำเนาะ แม่เพิ่นก็เลยบอกว่า ให้ไถฮุดนาแล้วก็ถ้าฝนตกอีกบาดหนึ่งแล้วเราจักได้หว่านกล้า มื้อนี้
แม่น
แม่เพิ่นก็ได้สั่งไว้แล้วก็เพิ่นก็ไปขึ้นเรือนอยู่ทางในบ้านเนาะ
แม่นแล้ว
สิมาเบิ่งนำกันว่ารถไถอันนี้มันสิใช้ดีประมาณใดพี่น้อง
เพิ่นว่ารับประกันหนึ่งปีพี่น้องเนาะถ้าว่าเฮานี่ เวลาซื้ออิหยังก็อย่าถ้าเป็นของไทยนี่เพิ่นสิมีรับประกันหนึ่งปีขึ้นไปพี่น้องเนาะโตเกียวอันนี้ก็คือสินค้าทั่วไปที่ว่าเฮาไปซื้อนี่
อืม
ถ้าเฮาถามของไทยสิมีรับประกัน แต่ว่าคันคันของของอื่นแหละ ของแบบอื่นนะส่วนหลายสิบ่มีประกันเดะส่วนแบบที่เฮาถามมาหั้นนะ
นี่แหละ แต่ว่าคน
ก็ส่วนน้อย
คนลาวก็นิยมใช้ของไทยหลายที่สุดเนาะ
แม่น เพราะว่าเป็นของดีแล้วก็ใช้ดีพี่น้องเราก็เลยว่าสิมารีวิวว่าใช้ดีอีหลีบ่เนาะรถไถนาเราว่าสิเป็นจั่งใดไถไว้แล้วก็บัดฝนตกบัดนี้เนาะก็สิพากันหว่านกล้า เตรียมเฮ็ดไร่เฮ็ดนาบัดนี้พี่น้อง น้องน้อยเพิ่นก็สิมาติดรถไถพี่น้อง มาเบิ่งนำกันเลย
อ้าว
โอ้ มันต้องหมุนอันนี้ก่อนบ่
รถไถใหม่มันแบบยากยากหน่อยหนึ่งนะ
แม่นรถไถใหม่เนาะพี่น้องเฮาบ่ได้อั่นเฮาหากะสิเอามาใช้นี่นะแบบ ติดกะ ติดง่ายแต่ว่ายังยังแบบ <laughs>
<laughs>
เฮาต้องหมุนอันนี้ก่อน
ลืม
หมอนอยู่บ่น้องน้อยหมอนกว่าเก่าบ่
หมอนเนาะ หมอนกว่าเก่า เบรก อันกำเลี้ยวกับหมอน บ่อายเพิ่นไถแฮกเมื่อวานนี้
แม่นเฮาก่อนสิลงนาเฮาก็ต้องแฮกก่อนมื้อหนึ่งพี่น้องเอาเอาเอาฤกษ์เอายามเนาะนี่เรียบร้อยน้องน้อยเพิ่นลืมบิดอันนี้พี่น้องเอ้ยมันก็เลยติดบ่ได้ทีนี้เนาะเสียงก็ถือว่านุ่มเดะนุ่มนวลนุ่มนวลกว่าตัวเก่า ว้าว อะไรเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย หืม ไปไปไถนาลูก เฮาก็สิขับขึ้นไปทางเทิงพุ่นเลยพี่น้อง มืดฟ้ามืดฝนปีนี้นะถือว่าฝนตกแต่หัวปีได้พี่น้อง เพิ่นว่าเห็ดสิออกหลายปีนี้เนาะเห็ดเพาะ ปีที่แล้วนี่เห็ดเพาะบ่ออกเลยมีแต่เห็ดละโงกเนาะ ปีนี้เพิ่นว่าเห็ดเพาะหลายปี นาเฮาก็สุ่มพอดีไถคักเลยนะนี่พี่น้อง สุ่มคักขนาด พี่น้องบอกอายเพิ่นย่างมาเบิ่งเมื่อกี้นี้ เบิ่งน้องน้อยไถนา เพิ่นก็มาให้คำแนะนำเนาะเพราะว่า บอกอายเพิ่นลองไถเบิ่งก่อนแล้วนะพี่น้อง นาเฮาก็ไร่ใหญ่ยาวพี่น้องเอ้ย เวลาดำนานี่ก็โป้โทแนมทางหลังแนมแล้วแนมอีกเพื่อปลาได้สิสุดพี่น้องเอ้ยดำนาก็ได้ ยาวเนาะตั้งแต่น้องน้อยไถสุดหันเลยพี่น้อง มาฮอดภาคพี่เลย <laughs> นี่ แม่ว่าเพิ่นว่าเอาอีกให้หนึ่งลูกเอาอีกให้หน้าหนึ่งดำนาแล้วให้นี่ละขึ้นว่าซั่นพี่น้องเบิ่งให้หน้าหลดปลาโทให้หนึ่งของแม่ว่า เวลาไถนาคือสำคัญคือให้มันถึกร่องเนาะพี่น้องคือน้องน้อยเพิ่นกำลังไถเนาะ ถ้าบ่ถึกร่องเฮาก็สิไถแบบไถนาบ่ทั่วเนาะ นี่เฮาก็สิไถไปทีละหน่อยแบบนี้เลย น้องโตเกียวเคยลองไถแล้วพี่น้องปีกายนี่เนาะปีที่แล้วนี่ บ่แม่นง่ายๆเด้อพี่น้องไถนาก็เนาะเมื่อยคือกันเมื่อยแบบ เพิ่นเพิ่นว่าปล่อยมันไป แบบว่าปะไปเลยหั้นนะให้มันไหลไปเองแต่ว่าเราก็ต้องได้ข่มแหน่เล็กน้อยพี่น้องข่มลงจักหน่อยหนึ่งเนาะ ถ้าบ่ข่มแล้วมันสิบ่เลิก โบ พี่น้องนางโบนางโบนางโสนนี่มักลิ้นอยู่แถวไหนาเวลาไถนาเนี่ยโอ้นางโสนเพิ่นก็สิมานอนแถววันกลางนาพี่น้องเลย ตอนยามดำนาเนาะ น้องมารวยกับมาเด้อจ้านี่ มารวย ระวังเข้าใบไถเด้อเมียไปนั่งอยู่หันบัดนี้เอ้า รถไถสิมาแล้วบัดนี้เอ้า แดดออกแล้วพี่น้องบัดนี้ป้อมารวยลูกแล่นไวแท้โอ้ พี่น้องมารวยแล่นไวขนาดเลย หันขนาดเลยเนาะ เพิ่นสิตามไปโหน่งน้อยเพิ่นสิตามไปหาโหน่งน้อยเพิ่นแนม เอากลับมาคือเก่าเมื่อกี้นี่แล่นจับเพิ่นนำเกือบบ่ทันพี่น้องเพิ่นแล่นเข้ารถไถเพิ่นแล่นตามโหน่งน้อยไปโอ้ยน้องโตเกียวใจค่อมใจหายเบิด อันนี้ก็นางโสนกับลูกพี่น้องนางโบกับลูก นางโบกับลูกเพิ่นก็คนละสีเลยพี่น้องเอ้ย สองแม่ลูกนี่กับพี่น้องนี่นางโบกับลูกเพิ่นกาหาขวดอันหูหนูเนาะ นี่ บ่ได้อยู่บ่ได้เศร้าพี่น้องเอ้ย หืม เพิ่นกับแม่เพิ่นติดกันขนาดเลยพี่น้อง ขึ้นรถอันซาเล้งขนาดน้องตะเกียวว่าขึ้นรถขึ้นรถกาทั้งแม่ทั้งลูกแล่นขึ้นรถพี่น้องนางโบก็นั่งอัน หมูซับนี่มารวยมาแล้วลูก มารวยมารวย หันหันพี่น้องมารวยนะ แล่นไวโหน มารวยเร็วเร็วเร็วมารวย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 โอ้ยแผงหมูซับอันนี้พี่น้องอันนี้มารวย <laughs> มารวยลูกโอ้ยโอ้ยอย่ากัดกันอย่ากัดกันอันนี้หมูซับ หมูซับกับเป็ดตะสร้างคือกันพี่น้องเป็ดตะแพงเนาะนี่ น้องน้อยเพิ่นกะไถผ่านไปแล้วให้หนึ่งเนาะพี่น้องกะสิมาสัมภาษณ์เพิ่นว่ารถไถที่เฮาอัน ซื้อมา ของไทยนี่ใช้ดีบ่เนาะ มาถามคนใช้จริงพี่น้อง เหือพดเลยพี่น้องเอ้ย
ไถไร่ทำอิฐก็ยังบ่เข้าที่เข้าท่าปานใดเนาะรถไถใหม่ ก็รู้สึกว่าเบาแรงได้กว่า รถไถเก่าหั้นนะ
เดี๋ยวพี่น้องรถไถเก่าเฮาก็จอดอยู่หั่นแหละ
เบาแรงได้กว่าแบบหลายเท่าเลยแหละ
เนาะ
บ่เมื่อยปานใดไถไร่เดียว แต่กี้ไถไร่หนึ่งเนาะ รถไถตัวเก่าหั้นนะรู้สึกว่าเมื่อยแรง อันนี้บ่เมื่อยปานใดพอดีโอเค
อืม เพราะว่ามันแบบมันเป็นอะไรคือบ่เมื่อย
มันบังคับสบาย
อืม
ก็ว่าแหล้วเนาะของใหม่มันก็ดีกว่าของเก่าอยู่แล้ว
<laughs> แม่นแหล้วพี่น้องแบบว่าการใช้งานเฮากันเนาะแบบมันก็หมอนเนาะทำอิฐซื้อมาแต่ก็เป็นนำแบบว่าของไทยเนี่ยพี่น้องจังใช้ดีเนาะแล้วก็คนลาวเพิ่นก็นิยมใช้ บอกแบบใช้แล้วก็บอกต่อกันนะเออของไทยรุ่นนี้เด้อดีแต่ว่าก็แบบว่า สิใช้ดีแล้วก็มีรับประกันนะคือราคาเพิ่นก็ค่อนข้างสูงได้อยู่ในประเทศลาวนะพี่น้องถ้าสมมุติอยู่ไทยนี่ราคา ราคานี่สิซ้ำนี้อยู่ลาวนี่สิแพงขึ้นจักหน่อย เพราะว่าเพิ่นก็เสียค่าภาษีอย่างนำเข้าเนาะ
แม่น คนที่เพิ่นไปซื้อพร้อมเฮามื้อนั้นเนาะ เพิ่นเป็นลูกค้าเก่า เพิ่นเลยกลับมาซื้อใหม่
บ่
เพิ่นเว้าว่า มาซื้ออันร้านนี้นะ หลายปีแล้วเพิ่นว่าประมาณสิบกว่าปี
อืม
ถ้าใช้เฮาบ่ตำขอนตำโงนไม้หยังสิบ่เป็นหยังเลยเพิ่นว่าใช้ได้ดน
อืม แม่นใช้ดีแล้วก็ใช้ได้โดนพี่น้องของไทย
เพิ่น เพิ่นเลย กลับมาซื้ออีก
อืม
ใช้ดีกลับมาซื้อ
นี่เลยพี่น้องรถไถเฮาน้องน้อยเพิ่นก็ขับใส่เฮือนรถไถได้ใส่อันนั้นเนาะม่อนพี่น้องเนาะเป็นอะไร
เอาเนาะ ได้ ม่อนแบบบังคับสบาย
นิ่มอีกเนาะ
อืม คักหั้นนะพี่น้องบ่รู้แนวอธิบาย
โตยังอันนี้ <laughs> แสดงว่าสรุปรวมๆนะพี่น้องก็ถือว่าใช้ดีสุดยอดเลยพี่น้อง ส่วนหลายของทุกอย่างเพิ่นก็สิบอกต่อกันเนาะสมมุติว่าในหมู่บ้านนี่นะไผซื้อรถไถ คือมีคนซื้อเนาะในบ้านนี่แม่มันก็สิไปถามรถเป็นอะไรใช้ดีบ่นะ อืมชาวบ้านเฮาสิเป็นแบบนี้พี่น้องแล้วก็แล้วซื้อเท่าใดนะ
ส่วนไถนาฮุดปีนี้เนาะ เป็นหน้าที่ของน้องน้อย บ่อ้ายเลยเพิ่นสิเฮ็ดรั้วแล้วก็เฮ็ดเรือน
แม่นเพราะว่าเฮือนกับแม่เพิ่นก็อยากให้เร่งแหน่จักหน่อย
ฟังเบิ่งพี่น้องเอ้ย
พังเบิ่งเนาะเฮาสิมาเฮ็ดคลิปอัปเดตเฮือนแล้วก็ว่าเป็นหยังคืออยากให้เร่งมือเฮ็ดเฮือนพี่น้องแม่เพิ่นก็มีเหตุผลของเพิ่นเนาะเดี๋ยวเฮาสิมาอธิบายให้ฟังในคลิปหน้าเนาะ
ส่วนมื้อนี้มันบดแล้วน้องน้อยสิเร่งไถฮุดให้มันได้หลายๆจักหน่อย
อืม
เพราะว่ารถไถก็รถไถใหม่แล้ว
รถไถใหม่ใช้ดีพี่น้องใช้คักใช้ดีบอกต่อจ้า เดี๋ยวสิให้เบิ่ง Make in Thailand นี่พี่น้อง นี่ Make in Thailand ผู้เขียน Thailand นี่ก็อีหยังอัน
บ่รู้
นี่พี่น้องทางหน้าเป็นแบบนี้ กลางคืนก็เปิดตาได้อีกคักเนาะน้องน้อยเพิ่นก็สิติดรถไถแล้วก็สิไปไถนาต่อพี่น้องระวังเด้อมีพี่น้องมารวยนี่เพิ่นนอนในกองนี่ป้าอย่าลืมเอามารวยออกเด้อเอาออกมาก่อนลูกออกมาออกมามาพี่เอามาพี่อันนี้เข้าไปอีกแล้ว
เอ้า
ฮะเข้าไปนอนอีกแล้วพี่น้องมาเบิ่งมารวยนี่ป้าบอกเลขบ่ลูกหืม
ได้
พี่น้องเบิ่งมารวยนี่โอ้คือสังเกตไกด์ให้ลูกอย่าแล่นเข้าเด้อเฮ้ยอย่าได้ลูกเอ้ยอย่าได้อ้าวอ้าวอ้าวโอ้ยตายตายตายพี่น้องมารวยนั่นแหละตามน้องน้อยต้อยๆเลยผู้ <laughs> พี่น้องตลกมารวยเด้ผู้น้องตัวเกี่ยวระยะแต่เพิ่นแล่นเข้าใบไถ่เนาะ <laughs> อย่าเลยลูกเอ้ย หน้าเฮาก็มีต่อเนาะพี่น้อง ไปแล้วจ้าพุ่นพี่น้อง
ให้โตเกียวเพิ่นลองไถเบิ่งเนาะ แดดออกแล้วพี่น้อง เลี้ยวเลย เลี้ยวเลี้ยวเออ ไปตามห้องเด้อให้ตีนมันเข้าห้องมัน เลี้ยวเลี้ยวเออ ไป ใช้ได้อยู่พี่น้องเอ้ย
ประมาณนี้เนาะมันอยู่ประมาณนี้เนาะ
ใช้ได้ใช้ได้แบบเอาไปเป็นลูกไพ่ได้เลย
ต่อวะนี่
ต่อต่อยกยกเออ มีต่อหลายพี่น้องนาเฮาเนาะ ต่อหลายขนาดเลย เลี้ยวเลย เลี้ยวเลย
รีวิวจากผู้ใช้จริงเนาะพี่น้องน้องโตเกียวเคยขับรถไถเนาะตั้งปีที่แล้วนี่คันเก่าเนาะตัวนั้นนะเขาซื้อว่าขับยากแต่ว่าตัวนี้นะเขาซื้อว่าขับง่ายแฮงเนาะแล้วก็บ่กินแฮงเฮาพร้อมแบบมันบ่เมื่อยคือตัวเก่านะพี่น้องมันหม่อนแล้วก็ เวลาเฮากำมันนี่นะ เวลาเฮาเลี้ยวเนาะง่ายง่ายพี่น้องอันนี้คือเสียงจากผู้ใช้จริงเนาะรถไถไทยรถไถไทยไถนาเนาะเอาใจน้องโตเกียวไปเลยพี่น้องถึกใจขนาดเลยเนาะ โอ้คักขนาดเลยพี่น้องเอ้ยวันนี้เนาะ ตอนนี้น้องน้อยเพิ่นกาไถนาได้หลายไร่แล้วพี่น้อง การรีวิวรถไถนาไทยมื้อนี้ก็ถือว่าผ่านไปด้วยดีพี่น้อง ถือว่าใช้งานจริงแล้วก็ใช้งานดีอหลีเนาะพี่น้องเฮาก็บ่ได้อวยเกินจริงเนาะใช้ดีก็ว่าใช้ดีพี่น้องถ้าว่าพวกเฮาเนาะอ่าเว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้อง
แม่น
เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และขอขอบบุญขอบคุณที่บ่กดข้ามโฆษณา เพื่อเป็นการสนับสนุนครอบครัวสาวลาวเซโน Family ให้มีรายได้สู้ต่อไปเนาะพี่น้อง สบายดีเด้อ บ๊ายบาย